สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ด้านหลังของหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ ล็อก หลังลุงจิมไปอีกนะคะ ว่ากำลังจะทำอะไรนะคะ โครงการของบ้านของใครนะคะ เกิดขึ้นอีกนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ FC เนี่ยนะคะ เราเดินไปดูนะคะว่าเป็นบ้านของใคร
ให้ทีมช่างนะครับ ให้พี่ ชิดนะฮะแล้วก็พี่ชัยมาช่วยคำนวณเหล็กนะครับที่จะสร้างบ้าน เดี๋ยวลุงจะสั่งเหล็กมารอบเดียวพร้อมกับ ห้องน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าใช้เหล็กกี่เส้นอะไร
กำลังทำอะไรกันเนี่ย โอ้โหนี่นะคะเขา
ทำอะไร
มุงดูอะไรกันเนี่ย
เขา มุงดูอะไรกัน
โอ้โห
วิศวกร
โอ้วิศวกรหรือเปล่าวิศวกร
นิดนึง
มันจะไปเห็นหัวล้าน
โอ้ยเนาะ
อ่ะป๊อก
ปานใดได้ผู้อื่นน่ะเนียนกิฟได้
อ่ะป๊อก8ครับ
เขาคอยนี่นับงูได้ไหม
โอ้
สอง
คำนวณเหล็กแล้ว
3 4 4เสร็จแล้วเด้อเหล็กกอง3
จ้ะ
สี่เส้น
ขังเทิงเท่าไหร่บัดเนี่ยขังเทิงกับอีก4เจ้าจะเฮ็ดตรงใด
ทรงสไตล์โมเดิร์น
โมเดิร์น
มาแง
เพิ่งมาแงน
เดี๋ยวดู
จะทำบ้าน
โอ้เป็นบ้านของแอดแอนนี่เองเนาะ
กำลังจะ
โอ้ได้บ้านแล้ว
ออกพิมพ์เขียว
เส้น
พิมพ์เขียวนะคะ
สารไหมสารไหมสารจะเอาเหล็กไหนสาร
วิวดีนะเนี่ย
สารคืออย่าง
เลขสอง
สารพื้นสารพื้น
อ๋อเอาคนที่มีความรู้นะ
3คูณ 1.5 คูณ2มิล เท่ากับ10เส้น เอา12เส้นเพราะว่า
โอ้สองชั้นเลยเหรอแอดแอนสองชั้นเลยเหรอ
ไม่ทำแบบชั้นครึ่งแหละแต่ให้
อันนี้คือเอาแค่เหล็กคานนะเหล็กคานบนคานล่างนะเนี่ย12เส้นแล้วนะ
เป็นเงินเท่าไหร่
เป็นชั้นบ้าน
10เส้นนี่ก็6,500นะครับ เส้นละ650ไปซื้อมาเมื่อวานเนี่ยอันนี้เอา2มิลเอ้ย 1.8 ไม่ใช่2มิล
หลายๆเหลือก็เป็นของ
สร้างไว้หลายเขา
โอ้บ่ได้บ่ได้อย่าเฮ็ด
เริ่มวางแผนแล้ว
แล้วก็เอาเหล็ก2คูณ1 2คูณ1นะ2มิลก็ได้นะมิลเกิน
อันนี้ยัง
นะมิลเกินก็ได้นะ
อืม
ใช่ยักเสียนนะพี่ไส้
อ่ะนะคะ
2คูณ1อ่ะใช้กี่เส้นโอ้ก็ใกล้กันพอดเลย
ก็บอกเขามาไกลๆเนาะ
มาไกลๆเอากี่เส้น อันเอาเหล็กสารข้างเทิงข้างล่าง
แอดชิดมาคำนวณเหล็กนะบ้านแอดแอน
เอาเม็ดบอกกันดีๆก็ได้ห่างเมตรหนึ่งก็ได้
เมตรหนึ่งใช่ไหม5 เมตรก็6เส้น
6 เมตร5 เมตร
5 เมตร
5 เมตร6เส้น
เฮ้ยเหม็นสมกันหน่อยไผ
ก็ประมาณนี้นะคะ
5 เมตร6เส้น เหลือไปเส้นหนึ่งเลยก็ได้
ข้างเทิงนะแล้วสารข้างล่างเหรอพี่
ข้างล่างเอา3คูณไอ้กล่อง3เลย
เฮ้ยเหม็นสมกันหน่อยไอ้หนู
กว้าง5ยาว6
สร้างบ้าน
โอ้ย
มาทางนี้ห่าง40
ลมมาทางพูดแน่ลมมาทางพูด
ลมมาแต่พูด40คูณ40อ่ะ โอ้แล้วโอ้บนหน่อยเด้อ
มันบ่หน่อยเด้อ
เพราะว่าเหล็กนี่หนักดีแล้วก็แผ่นซีเมนต์บอร์ดอีกเด้ซีเมนต์บอร์ดรองพื้นอีกเด้
ต้องใส่
ซีเมนต์บอร์ดรองพื้น16 มิลเหรอหรือจะเอา20 มิล
เอาเหล็กสี่เลย
ถ้าผมก็16 มิล
พี่ชัยพื้นเอาแบบนี้เราก็ไปตัดไม้ไผ่แล้วก็มาสับ
โอ้โหถูกต้องแจ๋วเท่
ลุงพลให้เอาโทรศัพท์มาให้เจ้าโทรหา
สาว
สีทำโอ้ยเมื่อยเด้
ร้านสีท
มันมีลายอยู่คือมาบอกไปว่า
ฮะ
มีหมดลาย
เออโต
บอโทรโหลด
เนี่ยตอนนี้ก็วิศวะกำลังคำนวณอยู่นะฮะทุกท่าน
วิศวะเฉย
เขาหน้าตาจริงจัง
เอาแผ่นตัวไหนแผ่นอ่ะ
กำลังนับเหล็กอยู่
แผ่นนี้นะ
นับเล็กหรือใบหวย
แผ่นนี้นะแผ่นพื้น
16
อันนี้5 เมตรใช่ไหม
เฮ้ย
แอดชัยว่าจังไหนล่ะแอดชัยว่าจังไหนล่ะ
ถ้าขนาดผมก็16ถ้าเอาแบบมาตรฐานก็20 20แบบของลุงอ่ะที่ขึ้นชั้นลอย20 มิล
ข้างล่าง
แต่เรารับน้ำหนักได้ไหม3 คน
ของ20ไปเลยครับมันขึ้น3อ่ะ
เอากี่แผ่น
สาร40 เส้น
รุนแรงขนาดนั้น
6 เมตรบ่
เรื่องสามคนเหล็กไม่งอหรอก
เดี๋ยว30,000นั่นแหละ
ถ้า60มันจะพอดีแผ่น
30,000
เข้าใจไหม60 60มันเมตร20แผ่นมันเมตร20ถ้าเราเว้นวรรค60มันก็จะได้พอดีแผ่น
ชั้นครึ่งก็สูงน่าดูเลยนะคะ เพราะว่าข้างล่างไว้เก็บของนะคะ
คือ40,000นี่คือไม่รู้จะพอหรือเปล่าไม่รู้
แต่ค่าเล็กกันวะ
แต่ว่า30,000นี่คือไม่อยู่แน่นอนมีครึ่งแสน
30
ใช่
ครึ่งแสน
ครึ่งแสนนี่รวมทำเสร็จหมดเบ็ดเสร็จ
ไม่
โอ้หมด
เอาง่ายๆลงทุนสามกลางเต็นท์เอา
วางแผ่น
กลางเต็นท์3 เต็นท์เนาะ
พี่แดง แล้วเวลาฝนมาทำไงพี่แดง
เป็นแบบเขาไปขายของในตลาดนัดนะ
แล้วกัน
สองหลัง
กันห้องไหม
ของลุงแต่ก่อน
เดี๋ยวค่อยๆทำไปจ้ะ
ถามหรือยัง
ลุงแล้วกลางก็ถูก
ถามหรือยังรอบนี้ให้
ก็ทำขึ้นชั้นไปก่อน
พี่แอนจะไม่เหมือนสองหลังใช่ไหม
เถียงกันที่ยังบอกว่า
ทรงไม่เหมือนเหรอ
บอกว่าเรื่องหมาอย่างเงี้ยสไตล์เยอรมันพี่แอนจะเป็นแบบไหน
ถ้าจะเอาประหยัดนะตั้งโครงติดพื้นเลยไม่ต้องมีพื้นลอยนั่นประหยัด
พอเราไป
แต่ถ้าเราทำพื้นลอยอ่ะเทียบ
แอนก็ทำแบบนี้ติดทำเตียง3 ชั้นเลย
ใช่
ลอย
ถ้าเราเอาพื้นตัวนี้เลยมันจะประหยัด
ประหยัด
ถ้าพื้นลอยอ่ะเหล็กที่ถักอ่ะมันต้อง40 คูณ 40เองนะนั่นเป็นเหล็กกล่อง3ใช้เยอะด้วยถ้าเราถักหามันจะแอน
งั้นก็คำนวณใหม่
ผมเอา60นะผมคำนวณ60พอดีลงแผ่นแต่ว่า40มันจะหนาเขาเปลืองเหล็ก
ใช่แต่ความแข็งแรงมันจะแข็งไง
เขาก็เหล็กหนา
3เลยนะแล้วของเขาอีกอ่ะ
แอดชิด
คำนวณให้ดีดิ
เราจังไทยไหม
โอ้โหแจ๋วไม่ต้องห่วง
วันนั้น
ไอ้บีมเนี่ยขึ้นขยมเป็น10 คนก็ไม่ได้กิน
มื้อนั้น2 เมตรเท่าไรก็2 เมตร 60ป่ะ
2 เมตร 60
จักบาทเส้นเดียว 2,000 เลย
สอง
หอดป่ะ
2,200 กว่าบาทเกือบ2,300
เส้นเดียวเนาะ
เส้นไม่อันนั้นไม่เส้นเดียวนะที่ลุงไปซื้อวันนั้นอ่ะ2 เมตรกว่าเอง
สองเอาที่ลุงเอามา2 เมตรกว่านั้น1,600ครับ
1,600
อ่ะแอดชัย
แต่เส้นเต็มก็
แอดชัยสรุปแล้วคือ ไม่ต้องทำชั้นลอย
ถ้าจะประหยัดอ่ะ
ทำแบบ
ตั้งโครง
ตั้งโครงขึ้นเลย
แล้วพุกเนี่ยเราจ่อสว่านแล้วก็ตอกเหล็กเชื่อมยึดโครงไว้กับปูน เพราะว่าหนึ่งถ้าทำพื้นปูนมารับน้ำหนักได้เป็น10เป็นตันเลยแหละเพราะว่าเราใช้เต็ม240มันแข็ง
โอเค
แล้วเราทำแบบเนี้ยนะขึ้นไปแล้วก็ไม่มีผลเอาของเข้ามาใส่แล้วประหยัดโครงสร้าง
ปูกระเบื้องเขาก็ได้
ครับ
ใช้พื้นปูกระเบื้องก็ได้
ปู
จะประหยัดกว่าเหล็กจะประหยัดกว่าเหล็ก
สวย ใช่ประหยัดกว่ากระเบื้องแล้วก็เอาเบื้องที่มันตกเกรด
แล้วมีกระเบื้องเรา
ได้เยอะแยะ
ก็ต้องปูพวกอันนั้นอันนี้ด้วย
ใช่กระเบื้อง
ถ้าใส่แผ่นแบบพี่ชัยนะมันจะ เสือน้ำมันอีก
ใช่
อันนี้เราก็เบื้องก็เสร็จเลย
นี่ขนาดผมเสร็จแล้วผมยังต้องเสริมคานใต้ท้องอีกเส้นหนึ่งนั่นน่ะผมยังไม่ได้ทำไม่เฉยเพราะมันแอน
บางทีของเจ้ามันเยอะนะ
ของพี่แอนเยอะกว่าผม
แอนของช้าง
ใช่แบบนี้เลยตั้งเสาขึ้นเป็นเพิงเลยจบ
อ๋อสรุปแล้ว แอดชิดเอาตามที่แอดชัยบอก
เอาแบบนี้เลยแอดชิดพื้นปูนเลยเจ้าตัดไอ้ตรงเหล็กถักออกไปเลย
คำนวณเหล็กไปตั้ง21เซนแล้วเนี่ย
บอกว่าเจ้าตัดไอ้ตรงนี้ออกไปไหม
สงสัยต้องมีการจ่ายค่าวิศวะการแล้ว
เสามันก็สี่ต้นพอ
อันนี้พื้นมันบอ
นี่นะคะ บ้านแอดแอนถึงกับต้องใช้วิศวกรเลยนะ
วิศวะสองท่าน
โอ้โห รู้กว่าหลังอื่นนะแอดแอนแอดแอนรู้กว่าหลังอื่นนะ
หนึ่งเส้น
อืม
เรานับคานจั่วไปเลย
แอนก็ทำงี้ดิเตียงนอนก็ทำสามชั้น
ก่อปูนหรือว่ามุง
ใช่
สังกะสีครับ
ก็แบบนี้ได้ไหมอ่ะ ที่ทำเหมือนแอดชัยอ่ะใช้
ซีเมนต์บอร์ดกันน้ำ
เออซีนบอร์ดไปเลย
ใช้เหล็กสองเหรอเหล็กสองวิ่งยาวแล้วก็ถักอีก
นี่นะคะ วิศวกรสองท่านนะคะกำลังคำนวณนะคะ
คำนวณไหม
แล้วแอดชัยแอดชัยสังกะสีสังกะสีปุ๊บใส่ตีฝ้า
โอ้ตีฝ้า
ลุงบอยใส่ตีฝ้าด้วย เพราะว่ากันความร้อน แต่ว่าเราอย่าเพิ่งตีฝ้าตอนนี้เราขึ้นโครงไว้ก่อน
ฮะเอาสังกะสีเหรอ
เอ้าเจ้าจะเอาสังเอาจาก
นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel อย่าลืม TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
อย่างอื่นนะจะบอกให้